หลายคนช็อกพิธีกรดังรวยระดับเศรษฐีแท้จริงเป็นเจ้าของเรือสำราญหรู หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นเสียงเขาเป็นอย่างดีสำหรับอั๋นภูวนาทพิธีกรมากฝีมือที่โลดแล่นบนเส้นทางบันเทิงมาอย่างยาวนานแต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าชีวิตหลังกล้องของเขาคือบทบาทผู้บริหารและนักธุรกิจที่มีทรัพย์สินมหาศาลพอล่าสุดในรายการตีท้ายครัวจะพามารู้จักอีกด้านของอั๋นภูวนาท เจ้าของเรือสำราญบนแม่น้ำเจ้าพระยาโดยหนุ่มอั๋นเปิดใจเล่าที่มาที่ไปให้ฟังว่า เป็นกิจการของครอบครัวที่คุณพ่อปูทางไว้โดยเริ่มจากการบอกทุกคนในบ้านว่าซื้อเรือมาแล้วนะทุกคนก็เลยลุยมาจนเป็นเจ้าพระยาคลุยที่ทุกวันนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาติใช้บริการแน่นแทบทุกวันปกติหนุ่มอั๋นบอกว่าเป็นคนไม่ชอบเชื่อเรื่องมูเรื่องฮวงจุ้ยแต่พอถูกซินแสทักเรื่องว่าแม่ยานางไม่ชอบสีของลำเรือนั่นทำให้เจ้าตัวต้องรีโนเวทสีใหม่ยกลำกันเลยทีเดียว